Ladies and gentlemen, welcome to the classroom.
ติวเตอร์ภาษาอังกฤษคนนี้ สอนได้ทั้งเด็ก
The plane is going down.
Oh my god, I don't want to die.
สอนนักธุรกิจ
วันนี้มีนักเรียนมาขอเบอร์แกด้วยแหละ
ชีวิตดีดี
สอนแม้กระทั่งชาวต่างชาติ
I'm going to work in America.
แต่ยกเว้น เขาคนนี้
มองอะไรอะครับ หน้าเหมือนผัวคุณเหรอ
I want to break up with my Thai boyfriend.
ผมไปสอบสัมภาษณ์ที่โรงงานเพื่อตามไปง้อคายะ คุณต้องสอนผม
ถ้าจะให้พูดได้เลยก็คงไม่ทันหรอก
H
H
H เหมือนไล่หมาชิวๆอ่ะ
H T
แต่ถ้าจะให้แค่สอบผ่านอ่ะ มันมีอีกวิธีหนึ่งที่ติวเตอร์เขาทำกัน
วิธีอะไร ทุกคนนี่เพลงโคโก
I'm good and I'm glad to meet you guys.
ครูเขาบอกว่า เขาเป็นโก้ ไปติดเตาแก๊สมาถอดปลั๊กไก
Okay, let's start interview.
โอเค ตั้งโต๊ะแดกเลย ครูเขาหิว
วันนี้ต้องคุยกับฝรั่งให้ได้อย่างน้อย สามคน
How are you? How are you? How are you? Hey, who are you? เอ้ย Who are you? I five who am I?
พัง
เฮ้ย
J U N E ชิบหายจูนไม่ใช่กรกฎาวะ
Talking Dick แม่งผิดชัวร์เลยป๋าถูก
ถูกเฮียอะไรพอใช้กันทั้งโลกกูเนี่ยผิดมึงจะอวยอะไรกันนักหนาวะ
โดนด่าอีกแล้วอ่ะ
ไอฟาย แต๊งกิ้ว เลิฟยู
เชี่ยเตียงเปิดไฟทำไมวะ
ชอบดูมากที่แบบเก่งนะเนี่ย ยืนใบ้อะไรเรา
ขอโทษครับ เฮ้ยโอ้ยพี่เผยเนี่ย เฮ้ย